มากเลยครับ
ค่ะยังไม่หมดนะคะเพราะเรายังมีการแสดงเหลืออีกหนึ่งชุดค่ะ
ครับ
เมื่อช่วงแรกเราคุยเกี่ยวกับสีของดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ครับใช่แล้วครับ
ช่วงนี้เราจะกลับมาคุยเกี่ยวกับสี3สีที่อยู่บนธงโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมค่ะ
ครับมี3สีด้วยกันเริ่มจากสีเขียว สีขาวและก็สีแดงครับ
สีเขียวเนี่ยหมายถึงการมีชีวิตอยู่สีขาวคือความบริสุทธิ์และสีแดงหมายถึงอะไรคะ
ความกล้าหาญนั่นเองครับ
ใช่ค่ะถ้าพูดถึงในแง่ของความรักสีเขียวก็หมายถึงความใจเย็นเงียบสงบมีอิสระต่อกันสีขาวคือความเคารพนับถือศรัทธาและความเสียสละค่ะ
ส่วนสีแดงจะเป็นความรักที่มีชีวิตชีวาและ การกระตือรือร้นครับ
ค่ะไม่ว่าความรักของใครจะเป็นสีอะไรเราก็สามารถแบ่งปันสีของความรักที่เรามีให้คนรอบข้างได้ค่ะเพราะความรักคือการให้และพอให้ก็เกิดความสุขค่ะ
ครับใช่แล้วครับและสำหรับเสียงความสุขของเสียงเพลงในวันนี้ก็ต้องขอบคุณมหา วง MFU Band จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ขอบคุณมากๆค่ะโดยวง MFU Band ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดร.วันชัยศิริชนะค่ะจากเครื่องดนตรีเพียง 4 ชิ้นค่ะมีการพัฒนาและมีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆในกลุ่มนักศึกษาและประชาชนชาวเชียงรายจนในปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 80 คนค่ะ
ครับและเนื่องจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงไม่มีสาขาวิชาดนตรีโดยตรง ในสมาชิกในวงจึงมาจากหลากหลายสาขาวิชาด้วยกัน ซึ่งผลงานของวงก็มี ทางในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัยครับเป็นบุคลากรที่มีความสามารถหลากหลายด้านมารวมตัวกันเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ MFU Band ยังได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันวงดนตรีมาตรฐาน Big Band Jazz ในบทเพลงพระราชนิพนธ์องค์อัครศิลปินหนึ่งเดียวในโลกค่ะ และได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ด้วยค่ะ
ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันแห่งความรักและวันต่อๆไป ไปจนถึงวันสุดท้ายของปี ขอให้ทุกวันเป็นวัน พิเศษสำหรับทุกครอบครัว
และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านในงาน International Balloon Festa 2017 ค่ะ
เราจะจากกันไปด้วยเพลง Marry You จะเป็นการแสดงชุดสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ
หนูเด็กหญิงจุฑามาศศรีปริญไพศาลค่ะ
และผมเด็กชายจักรพัฒน์จักรสุวรรณครับ
โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมและ MFU Band
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. It's in the look in your eyes, oh, it's in the dance you do. Who cares, baby? I think I wanna marry you. But I know that we show, wanna go up, we can go on. No one, no one. Oh, come on, girl. The past, gonna pocket of your past, go on. Just off the door. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. It's ready, ready, ready. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. It's the look in your eyes, oh, this is the best you do. Who cares, baby? I think I wanna marry you. So what you wanna do? Let's just run, girl. You wake up and you wanna break up that ooh. No, I won't let you. I'll find girl. Don't say no, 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 no. Say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, ready. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. It's the look in your eyes, oh, this is the best you do. Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. It's a beautiful night. We're looking for something
To do. Hey baby, I think I wanna marry you. Look in your eyes, all the things that you do. Who cares, baby? I think I wanna marry you.
ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสันติวิทยาแล้วก็โรงเรียนเชียงรายวิทยาคมนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกทีนะครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่า